หลังจากท่านตาย ลูกมีหน้าที่เลี้ยงดูจิต อาหารของจิต ก็ได้แก่บุญกุศล ที่เราตั้งศพพ่อของเรา บำเพ็ญตั้งแต่ราตรีต้น เราได้นิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรมาสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ และทุกวันที่มีโอกาสได้ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์องค์สามเณร และฟังพระสวดพระอภิธรรม นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุญกุศล เกิดขึ้นแก่ตนของตนได้ บุญกุศลจะเกิดขึ้นแก่คุณพ่อยังช่างไม้ได้นั้น จะต้องอาศัย คนที่อยู่ฝ่ายหลัง ที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น อย่างคุณพ่อยังช่างไม้นี้ ท่านหมดโอกาส หมดโอกาสบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล